สวัสดีครับทุกคนถึงนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมพูด วันนี้ก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัว Free Fire patch ใหม่ เอาไปลง rank ได้นะทุกคน อย่างแรกให้เราโหลดตัวนี้มา อ่าเดี๋ยวผมบอกนะ อย่างแรกให้เลือกหา Play Store แล้วก็รอก่อนนะทุกคน เพราะว่าเน็ตมันก็ไม่ได้ดี ให้กดเข้ามาในรูปค้นหานะโคให้ทุกคน ให้ลบทั้งหมดนี่ อ่า พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ ทุกคน Z A เห็นหน้าเขียนตัวนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องเขียนยาวนะทุกคน อ่า แต่นี่ก็เป็นแอปแตกไฟล์ที่ผมใช้นะทุกคน ไปหาโหลดได้ใน Play Store นะ อย่าลืม เนี่ย ให้ดาวเขาด้วยนะ พิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะทุกคน แต่ไม่ใช่พิมพ์ด่าเขานะ อ่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมทุกคน เนี่ย เห็นตัวนี้ไหมคำว่าเปิด คำว่าเปิด แล้วก็จะมาอย่างนี้นะ อ่า และนี่ก็จะเป็นไฟล์ที่ผมแจกให้ทุกคนลอง อย่าลืมไปเอาในใต้คอมเมนต์ โอเค แค่พื้นที่เดียวเองนะทุกคน อ่า แค่เจ็ดจุดหก เอ้ย เจ็ดจุดหนึ่งหก เออ เอ็ม บี อ่ะ อย่างแรกให้เราแตกไฟล์ ไม่แยกไฟล์นะ อันนี้ไม่มีรหัสนะทุกคนแยกได้เลย อ่ะ พอกดแยกไฟล์ อ่ะ เราก็จะได้ตัวนี้มา กดเข้าไป มันก็จะมีตัวนี้ให้ ถ้ากดเข้าไปอีกมันก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมทุกคน แต่ว่ากดออกมา ให้ตัวเนี้ย กดค้าง อ่ะ คัดลอกหรือตัดก็ได้นะทุกคน แต่ผมเลือกคัดลอกนะ กดเข้าไป อ่ะ เบต้า ถ้าเราเจอ Free Fire ตรงนี้ ให้เรากดเข้าไป เป็นหนึ่งนะ โอเค กดเข้าไป ไฟล์ แล้วก็อันนี้ ไอ แอล Free อะไรสักอย่างนะทุกคน ผมอ่านไม่ออก โอเค พอเรามาอยู่ในหน้านี้ มันจะแบบมีอันหนึ่ง อันสอง อันสาม อันสี่ ให้กดอันสามนะทุกคน ไม่หรอกคุณ ทุกคน ให้ทุกคนอยู่ในหน้านี้ก็พอละ แล้วให้กดตัวนี้ อ่ะ หาวาง อย่าลืมนะทุกคน ถ้าผู้ติดตามผมครบสิบคนผมจะเล่นให้ดู แต่ผมไม่มีกำลังใจเพราะไม่มีผู้ติดตามครบสิบคนนะ เอาไปเล่นไฮไลท์ก็ได้นะทุกคน ใครที่แบบโดนแบบท้าทายอ่ะ เอาไปเล่นได้นะทุกคน นี่อย่าลืมนะใช้แอปตัวนี้ แต่ข้างหน้าเดี๋ยวผมแจกตัวแอปนี้นะครับทุกคน เป็นแอปที่บูตเกมดีที่สุดแล้ว บ๊ายบาย